ชีวประวัติพระสุจิณโณ หลวงปู่แหวน ตอนพบหญิงใจบุญ พอรุ่งเช้าได้ยินเสียงคนพูดคุยกัน หลวงปู่มองลงไปข้างล่าง เห็นพวกชาวบ้านหาบของมา 2-3 คนกำลังนั่งพักคุยกันอยู่ หลวงปู่เดินลงไปถามได้ความว่าพวกเขาจะไปพะเยา แล้วถามเส้นทางที่หลวงปู่จะไปข้างหน้าว่ามีหมู่บ้านใหม่ ได้รับคำตอบว่ามีหมู่บ้านหนึ่งห่างจากตรงนั้นไปราว3 ชั่วโมง อยู่ทางซ้ายมือ เมื่อได้รับคำบอกเล่าเช่นนั้น หลวงปู่จึงเก็บบริขารแล้วออกเดินทางหมายจะไปบิณฑบาตฉันที่หมู่บ้านข้างหน้า หลวงปู่เดินไปจนเหนื่อยอ่อนก็ไม่พบหมู่บ้านดังกล่าว เวลาก็สายมากแล้ว รู้สึกหิวและเหนื่อยเพลีย ท่านเดินต่อไปพักใหญ่ก็พบหญิง3 คนหาบของสวนทางมา จึงถามว่า จากนี้ไปถึงหมู่บ้านข้างหน้าจะต้องเดินไปอีกไกลเท่าไหร่ ได้รับคำตอบว่า จะต้องเดินถึงเย็นจึงจะถึง หลวงปู่บอกว่าเมื่อเช้าพบพวกหาบเขาบอกว่าหมู่บ้านข้างหน้าเดิน3 ชั่วโมงถึง นี่เดินมาจนสายขนาดนี้แล้วก็ยังไม่พบหมู่บ้านดังกล่าว ได้รับคำบอกว่าหมู่บ้านดังกล่าวนั้นหลวงปู่ผ่านมาแล้ว หญิงทั้งสามถามว่าพระคุณเจ้าฉันจังหันแล้วหรือยัง หลวงปู่จึงบอกว่ายังไม่ได้ฉัน ครั้งแรกกะว่าจะไปบิณฑบาตฉันที่หมู่บ้านดังกล่าว แต่กว่าจะไปถึงหมู่บ้านต่อไปก็คงจะเย็น วันนี้เห็นจะไม่ได้ฉันแน่ หญิงทั้งสามจึงกล่าวว่า ถ้าเช่นนั้นพวกดิฉันขอนิมนต์พระคุณเจ้าฉันจังหันก่อน พวกดิฉันมีข้าวมาด้วย วันนี้เป็นบุญของพวกดิฉัน นิมนต์ท่านฉันให้เต็มที่ไม่ต้องห่วงพวกดิฉัน เพราะพวกเราจะกลับบ้านอยู่ไม่เป็นไร ว่าแล้วพวกเธอรีบจัดอาหารมาใส่บาตร มีข้าวเหนียวกับน้ำอ้อยงบ หลวงปู่รับอาหารแล้วก็ลงมือฉัน ท่านฉันได้เยอะ เพราะรู้สึกหิวมาก ฉันเสร็จก็อนุโมทนาให้พร พวกเธอทั้งสามคนดูมีสีหน้าร่าเริงดีใจที่ได้บุญระหว่างเดินทาง เมื่อให้พรเสร็จแล้ว หลวงปู่จึงกล่าวอำลาหญิงผู้ใจบุญทั้งสามแล้วเดินทางต่อไป